يا الله يا رحمن يا رحيم.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ขอความสุขความสันตินะครับจงประสบแก่ผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับที่ชม รายการสลามล้านนานะครับผ่าน สถานีโทรทัศน์ยาตีมทีวีนะครับ มูลนิธิเพื่อสาธารณชนนะครับผมก็คงจะต้องฝากฝังพี่น้องนะครับในทุกๆครั้งนะครับที่มาจัดรายการนะครับก็ฝาก มูลนิธิศรัทธาชนนะครับที่คอยดูแลช่วยเหลือเด็กกำพร้าแล้วก็ช่วยกันรักษาทีวียาตีมทีวีนะครับผมไว้ในอ้อมใจของพี่น้องตัวเองนะครับผม ครับพี่น้องครับก็หลายเรื่องราวนะครับวันนี้เราจะมาอู้คุยให้พี่น้องฟังนะครับ เรื่องแรกๆนี่ก็น่าจะเป็นเรื่องของ ความสัมพันธ์ระหว่างมัสยิดกับองค์กรของหน่วยงานราชการนะครับ
ครับ
ส่วนเรื่องที่สองนี่เราคงจะเอาเรื่องของรอมฎอน for all นะครับเราก็จะเห็นศักยภาพของเด็กๆเยาวชนนะครับที่
ครับ เยาวชน ครับผมครับ
สะท้อนรอมฎอนออกมา
ครับ
ได้ ในมุมของเขานะครับเนาะ
ใช่ครับ
ส่วนเรื่องที่สามเนี่ยเราจะพาไปแอลที่ อำเภอปายนะครับเนาะเอาไปคุยกับ
จังหวัด แม่ฮ่องสอนเนาะครับผม
ครับผมเอาไปคุยกับพี่น้องมุสลิมจีนที่อพยพนะครับลูกหลานชาวจีนที่อพยพเข้ามาในอยู่ในพื้นที่เมืองล้านนานะครับว่าเขามีวิธีคิดอย่างไรเขามากันอย่างไรนะครับส่วนเรื่องที่สามก็จะเป็นเรื่องของฮาลาลล้านนานะครับผมก็จะวันนี้จะพาไปกินอาหารแปลกๆนะครับข้าวแรมฟืน
ครับ อืม ครับครับ
นะครับ ครับก็หลายเรื่องราวนะครับที่เรา
ครับ
ได้รวบรวมมาให้พี่น้องได้พอได้ชมกันนะครับ การทำงานที่มีส่วนร่วมมีการประสานงานกับองค์กรต่างๆในพื้นที่จะเป็นอบต.เทศบาลหรือหน่วยงานภาคเอกชนสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานขององค์กรมัสยิดให้สมบูรณ์ขึ้น ด้วยทรัพยากรของหน่วยงานดังกล่าวมีมากกว่าพร้อมที่จะดูแลสนับสนุนองค์กรมัสยิด
ค่ะพ่อแม่พี่น้องชุมชนบ้านวัดเกตนะเจ้า วันนี้ก็เป็นตัวแทนท่านนายกอัศนีบูรณปกรณ์นะเจ้า นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่นะเจ้าก็ได้มาเข้ามาดูแลพี่น้องในปัญหาต่างๆ ในชุมชนนะเจ้า ก็วันนี้ก็ได้มาได้รับการประสานงานจากอาจารย์มูซานะเจ้าในโรงเรียนจิตภักดีนะเจ้าซึ่งมาช่วยทำการล้างท่อระบายน้ำต่างๆ ซึ่งว่าอาจจะทำให้ โรงเรียนได้สะอาด ป้องกันยุงน้ำเน่าต่างๆ ในโรงเรียนนะคะก็ช่วยเอาคนงานนะคะคนงานงานสะอาดแขวงกวิระมาช่วยดำเนินการล้างท่อระบายน้ำให้นะเจ้า แล้วก็มีอีกงานในเจ้าก็คือจากสำนักการช่างนะคะก็จะมาดูดท่อระบายน้ำในส่วนที่ว่าน้ำที่ไหลออกมาจาก โรงอาหารของโรงเรียนนะเจ้า ซึ่งอาจจะมี ไขมันอุดตันในท่อระบายน้ำเขาก็จะมาช่วยดูแลนะเจ้าก็อันวันนี้ก็จะขอฝากพ่อแม่พี่น้องในชุมชนบ้านวัดเกตนะเจ้า ถ้าหากมีปัญหาอย่างที่ว่าจะให้เทศบาลนครเชียงใหม่ดำเนิน ช่วยเหลือนะคะ ซึ่งนำทีมโดยท่านนายกอัศนีบูธปกรณ์นะเจ้ากลุ่มเชียงใหม่คุณธรรมเฮาก็ยินดีที่จะรับใจแล้วก็จะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้อง ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แล้วก็มีความร่วมมือช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะเรากลุ่มเฮาจะมาทิ้งกันนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
การทำงานที่มีการประสานหน่วยงานภาครัฐ เป็นอีกหนึ่งภารกิจของมัสยิดที่ต้องคือความสำคัญในส่วนนี้ และก็ขอขอบคุณครับภาครัฐที่ให้การสนับสนุนในครั้งนี้
นะครับครูมูซาก็ขอเป็นตัวแทนครูและนักเรียนตลอดจนกรรมการและชาวบ้าน ชุมชนมัสยิดอัตตักวานะครับสำหรับสทเล็กที่เข้ามาช่วยประสานในการติดต่อรถฉีดน้ำนะครับ และก็รถ สูบท่อนะครับ เพื่อที่จะมา ล้างสิ่งปฏิกูลตามท่อให้กับเราทางสทเล็กก็ได้แจ้งมาว่าเดี๋ยวหลังจากกุรบันก็จะเข้ามาช่วยในการทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านและก็ทุกๆฝ่ายมากๆนะครับ ในการอำนวยความสะดวกในครั้งนี้ขอบคุณครับ
การทำงานระหว่างองค์กรนำและองค์กรเครือข่าย หน่วยราชการจึงเป็นปัจจัยในการเข้าถึงเข้าใจในการบริหารจัดการการทำงานที่เป็นไปในทิศทางเดียวกันสำคัญผู้นำต้องสร้างความมั่นใจและชี้นำการทำงานเพื่อเป็นระบบและยุติธรรมสู่เครือข่าย นำมาซึ่งความเป็นเอกภาพในการทำงานต่อไป ชุมพลศรีสมบัติรายงาน ครับผ่านมาแล้วครับคลิปแรกนะครับเป็นการทำงานร่วมระหว่างองค์กรมัสยิดกับหน่วยงานของราชการในเลือดมองอย่างไรครับว่า
ครับ ครับ
มัสยิดเขาเนี่ยจำเป็นก็ที่ต้องมีส่วนที่จะต้องเข้าไปร่วมกิจกรรม หรือว่าไปโยกไปดึงงบประมาณของงบประมาณจากหน่วยงานราชการนะครับ
ครับก็เรื่องของในชุมชนสังคมครับผมเนาะมันเป็นส่วนหนึ่งของสังคมใหญ่ในภาพรวมเพราะฉะนั้นหน่วยงานภาครัฐหรือว่าองค์กรต่างๆมันก็ต้องมีส่วนผสมผสานกันในการที่จะดำเนินกิจกรรมหลายๆอย่างคือสอดคล้องกันครับผมครับเมื่อเราได้มีโอกาสสัมผัสกับหน่วยงานภาครัฐแล้วแน่นอนครับเพื่อนก็จะได้นำงบประมาณที่สามารถจะมารองรับเราได้ในหลายๆด้านครับผมครับ
ครับ ในขณะที่ว่าทรัพยากรของหน่วยงานของภาครัฐนะครับมันมีงบประมาณนะครับ
ครับ ศักยภาพเนาะ
ซึ่งเราสามารถที่จะทำโครงการ
ครับ
อย่างต่างๆนะครับเข้าไปในแผนของเขาได้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับการจะเป็นกรรมการมัสยิดหรือว่าเป็นผู้บริหารมัสยิดนะครับเราจะต้องศึกษาหาความรู้ว่าเราจะมี
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับ
connection กับหน่วยงานราชการอย่างไรนะครับเนาะ
ครับรู้
มันสำคัญที่ผู้นำสำคัญที่ผู้บริหารมัสยิดนะครับว่า
ใช่เลยครับ
เราจะปรับตัวอย่างไรเพื่อจะให้มันเบาแหงจากมัสยิดไปนะครับ
ครับ ใช่
หลายๆอย่างนะครับอย่างที่เราเห็นนะครับเนาะ
อืมครับ
อย่างเช่นที่เราไปเห็นข่าวตะกี้คือ
ครับ
เปิ้นเอาน้ำมาฉีดล้างมาฉีดให้เปิ้นเอายากันยุงมาฉีดนั้นมันก็แบ่งเบาภาระของมัสยิดไปเยอะนะครับเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับอืมครับ
ครับไอ้เลิศมันที่เราจัดรายการรอมฎอน for All นะครับเพื่อจะเปิดโอกาสให้กับดอนเยาวชนของเรานะครับเนาะ
ใช่ อืมครับ
ได้แสดงความสามารถได้สะท้อน ถึงมุมมองของพวกเขาว่าพวกเขาเนี่ยมองรอมฎอนอย่างใดและอยากจะให้คนอื่นเห็นรอมฎอนอย่างใดนะครับ
โอ้ ครับ
เราไปชม
ครับ
คลิปก่อนนะครับนะผมครับผม
ครับครับ
ดีชาวเพจที่น่ารักของผม ผมกำลังจะพาทุกคนไปเที่ยวชุมชนนึงในเชียงใหม่ ทริปนี้พิเศษแน่นอนครับ เพราะผมจะไปใกล้ชิดกับ รอมฎอน
เอาละทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ผมได้ยินมาว่าแถวเนี้ยมีมัสยิดที่ชื่อว่ามัสยิดอัตตักวาด้วย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศข้างในกัน พร้อมแล้วไปกันเลย let's go ทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่หน้ามัสยิดแล้วนะ เดี๋ยวผมพาทุกคนเข้าไปดูกันเลย หลังจากที่เราไปชมมัสยิดกันมานะทุกคน ตอนนี้ผมก็ออกมาเดินเล่นดูชุมชนนะครับ เฮ้ยทุกคนผมจะให้ดูอะไร เป็นชุมชนที่น่ารักมากเลยนะทุกคน เอาล่ะทุกคน วันนี้ผมก็ไปสำรวจชุมชนมาจนเหนื่อยแล้วนะครับ วันนี้ขอพอแค่นี้ก็แล้วกัน บ๊ายบาย ครับ ผมไปเจอพวกคุณด้านนอกมาด้วย ไปทำอะไรกันมาเหรอครับ
พอดีว่าเมื่อกี้เราไปแจกอาหารละศีลอดให้กับเพื่อนบ้านมาค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะละศีลอดกันนะคะทานด้วยกันไหมคะ
โอเคครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ รบกวนด้วยนะครับ
เออแล้วนี่คุณมาจากจังหวัดไหนเหรอคะ
อ๋อ คือว่าผมมาจากกรุงเทพนะครับ พอดีมาสำรวจดูบรรยากาศรอมฎอนที่นี่ครับ
อ๋อ
แล้วรอมฎอนนี่เขาทำอะไรกันบ้างเหรอครับ แค่อดข้าวอดน้ำหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่ค่ะคืออดข้าวอดน้ำเนี่ยเราก็จะมีเวลาของเราอยู่ค่ะเริ่มแรกตั้งแต่ตี 5ค่ะก็ยาวมาเรื่อยๆจนถึงประมาณทุ่มหนึ่งเนาะ
ใช่
ตอนนี้ก็ใกล้เวลาละศีลอดแล้วค่ะแล้วก็ เดือนนี้เนี่ยเราก็จะมีการทำความดีที่มากขึ้นอย่างเช่นการละหมาดการบริจาคแล้วก็มีการจ่ายซะกาตก็คือแบบว่าการจ่ายทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วถ้าผมอยากลองถือศีลอดดูได้หรือเปล่า
ได้ค่ะ
ได้ค่ะได้
อืม
ค่ะเอางั้นตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะ
โอเค
มาค่ะ กินข้าวกัน
เอาละทุกคน วันนี้ผมก็จะทำ challenge ถือศีลอด1วันนะทุกคน เมื่อตอนตี 4ผมก็ตื่นมากินข้าวอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้ววันนี้ผมก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านด้วย มาดูกันว่าผมจะถือศีลอดได้ครบ1วันหรือเปล่านะทุกคน เอาละครับทุกคน ตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางกลับนะทุกคน เดี๋ยวเราไปหารถแล้วก็กลับบ้านกันเลย Let's go.
ตอนนี้ผมได้รู้แล้วว่ารอมฎอนไม่ได้มีแค่การอดน้ำอดอาหาร แต่รอมฎอนคือการให้ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ให้รอยยิ้มและกำลังใจ ให้บริจาคกับผู้ยากไร้ ทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งของรอมฎอน เป็นทั้งผู้ให้ หรือแม้แต่ผู้รับ รอมฎอนจะไม่ใช่แค่ของชาวมุสลิมอีกต่อไป แต่จะเป็นของพวกเราทุกคน รอมฎอน for all
ครับไปเลยอันนี้ก็เป็นการแสดงความสามารถนะครับนะ
ครับ
แล้วก็เป็นมุมมองสะท้อนของ เยาวชนนะครับในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งทำคลิปออกมาคือได้ทั้งมุสลิมนะครับทั้ง
ครับ ครับ ไม่ใช่มุสลิม
พี่น้องต่างศาสนิกนะครับได้ มีมุมมองในรอมฎอนนะอย่างเข้าใจนะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะครับมันก็จะนำไปสู่การสร้างความเข้าใจ ในสังคมที่เราอยู่ร่วมกันในความหลากหลายนะครับในสังคมผู้วัฒนธรรมอย่างนี้นะครับนะ
ครับครับ ครับอืม
หากว่าเราคือเด็กๆรุ่นใหม่นะครับมีโอกาสได้ถ่ายทอดนะครับมีโอกาสได้นำเสนอ
อืม อืม
นะครับมันก็จะเป็นสิ่งที่ เพื่อนๆของเขานะครับเนาะ
ครับครับ
คนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่าเข้าใจก็เป็นอย่างขอให้คนรุ่นใหม่นะครับ
ใช่ครับ
ได้ทำความเข้าใจกันน้อยเลยนะครับผม ครับช่วงต่อไปนะครับคงจะ พาพี่น้องไปพูดนะครับไปแอวเมืองปายนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนเรียกว่านะครับ
ครับ
เอาไปค้นหานะครับ ลูกหลานชาวจีนนะครับที่ อยู่ในพื้นที่ล้านนานะครับว่าณปัจจุบันนะครับเขาดำเนินชีวิตอยู่กันอย่างไรนะครับนะเขามีชีวิต ประกอบธุรกิจอย่างพ้องนะครับเนาะเอาไปชมสกู๊ปครับผม
ครับ
จะเดินทางนะครับด้วยรถตู้ของโกสุไลมาน จะไปอำเภอปายนะครับไปเยี่ยมพี่น้องมุสลิมเชื้อสายจีนนะครับที่ อยู่ในอำเภอปายนะครับว่าเขามีวิถี
เดี๋ยวนี้ตั้งในมีเก็บคัดด้วยกะ
ชีวิตความเป็นอยู่กันยังไงยามนี้อำเภอปายเป็นช่วงที่มีนักท่องเที่ยวน้อยเพราะเป็นช่วงฤดูฝนหมดฤดูการท่องเที่ยวแล้วแต่เมืองปายก็บ่เคยขาดผู้ที่มาเยือนทั้งคนไทยจีนแขกและฝรั่งพัดกันมาเยือนเมืองปายอย่างสม่ำเสมอตลอดปี บ่ต่ำกว่า50 ปีแล้วที่มีชาวไทยมุสลิมเชื้อสายจีนซึ่งเป็นต้นตระกูลบุษกรเข้ามาบุกเบิกทำมาค้าขายในพื้นที่แห่งนี้ด้วยความมานะพยายามอดทนสู้ชีวิตสำคัญพร้อมกันนั้นเขารักษาศาสนาอิสลามไว้อย่างเข้มแข็ง ด้วยการนำสู่การปฏิบัติพวกเขาจึงยืนได้อย่างแข็งแรงและเป็นแห่งตระกูลหนึ่งที่มีส่วนหนุนเสริมเศรษฐกิจในอำเภอปาย ปัจจุบันพี่น้องมุสลิมประกอบอาชีพอย่างหลากหลายทั้งรับราชการแพทย์หมอรักษาคนไข้ในโรงพยาบาลมีคลินิกเปิดรับบริการผู้คนในอำเภอปายและแห่งหลายอาชีพ คุยกับคุณมูฮัมหมัดซอดิกหรือชาติชายคนอำเภอปายเจ้าของโรงแรม MP House ปายเจอที่ไหนก็อดมาได้ที่จะต้องเข้าไปพูดคุยเพราะเป็นคนที่คุยสนุก
บรรพบุรุษของเราก็ตามที่เราทราบนะครับก็ เล่ามาจากที่สงครามโลกครั้งที่2นะครับตอนนั้นนี่รถอะไรการขนส่งยังไม่สะดวกมากับม้านะครับก็เวลาลงอพยพมาจากม้านี่ต้องเอาตะกร้าใส่ลูกตะกร้าด้านนี้2คนด้านนี้คนหนึ่งบางทีก็อ้วนก็อยู่ทางนี้ผอมก็อยู่ทางนี้2คนอย่างนี้อพยพมากว่าจะมาถึงประเทศไทยนะครับต้องผ่านพม่าไทยใหญ่จนกระทั่งมีหลากหลายนะครับจนนั้นนี่มาถึงที่นี่ก็เรายังเล่อยู่นะครับเพราะว่าเรามาเกิดที่ประเทศไทยชายแดนแล้วก็ที่ดอยอ่างขางอ่ะเสร็จแล้วก็ตอนนี้มาถึงที่นี่ก็ครอบครัวมาถึงที่นี่เล่าให้ว่าปู่ย่าตายายสมัยก่อนที่มาที่นี่ภาษาก็ไม่รู้เรื่องแต่เพื่อแค่ว่าหาความเขาเรียกว่าเสรีภาพในชีวิตก็เลย จนกระทั่งเลือกที่จนกระทั่ง อพยพมาจากที่พ่อรุ่นที่2แล้วก็เป็นรุ่นที่3แล้วก็ต้องผ่านทางพม่ามากว่าจะมาถึงที่นี่เดี๋ยวก็หนีทหารของขนสาบ้างของชนกลุ่มน้อยบ้างแล้วก็เราก็มีลูกชาย4คนน่ะคนไหนมีลูกชาย4คนต้องไปเป็นทหาร2คนพ่อแม่ก็เลยเราพาเราไปหนีอพยพมาถึงในเมือง อยู่ในเมืองก็ภาษาไทยก็ไม่รู้บัตรประชาชนก็ไม่มีจนกระทั่งรัฐบาลให้ได้มามีศูนย์อพยพมาให้บัตรประชาชนศูนย์อพยพจนกระทั่งเราไปขอสัญชาติได้ก็อัลฮัมดุลิลละห์
นี่ทำธุรกิจอย่างพ่อครับ
ตอนนี้ของผมก็โรงแรมมุสลิมเฮาส์ตอนแรกผมมุสลิมเฮาส์แอดบายนะครับพอดีมีคนมาโทรมาถามไม่ใช่มุสลิมมาพักได้ไหมแล้วก็เลยย่อมาจากว่า
ครับผม ครับผม อ่า
M ก็คือมุสลิม P ก็คือปาย
อืม อืม
MP House หลังจากเปลี่ยนเป็น MP House ก็ไม่มีใครโทรมาถามแล้วมีแต่คนมาพักอย่างเดียวก็อัลฮัมดุลิลละห์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับอินชาอัลลอฮ์
อ่า มาชาอัลลอฮ์ครับผม ครับผมนอกจากโรงแรมแล้วยังทำอะไรอีก
นอกจากโรงแรมมีกิจการขายเสื้อผ้าแล้วก็ส่งของไปเมืองจีนแล้วแต่ครับบริการเขาจะเอาอะไรแล้วก็ส่งให้เขา
อืม อืม อืม
ส่งไปที่ประเทศจีน
อยากจะบอกอะไรให้กับพี่น้องมุสลิม
ก็อยากจะให้พี่น้องมุสลิมที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยคือเราต้องอดทนนะครับต้องรู้จักพอเพียงในสิ่งที่ตัวเองมี
ครับ
เขาเรียกว่าถ้าเราพอในสิ่งที่ตัวเองมีพอใจน่าจะมีความสุขที่สุดในโลก ความจริงคนรวยกับเรามันต่างกันที่ <laughs> แต่ต่างกันที่การดูแลทรัพย์สินแค่นั้นจะเอามาดูแลทำไมนะทั้งหมดเป็นของเราอย่างเช่นผมไปนั่งเครื่องบิน ผมไม่ได้ซื้อตั๋วเครื่องบินครับ ผมเอาเงินเดือนไปแจกคนที่ดูแลเครื่องบินขับเครื่องบินส่งผมไป เอาเงินให้เขาไปแจก ครับผมไปนักพักโรงแรม5ดาว ผมก็ไม่ได้โรงแรม5ดาวเป็นของผมครับแต่ผมบอกว่าผมเป็นเถ้าแก่เขาก็ไม่เก็บเงินละผมก็ไปพัก5ดาวเอาเงินให้ค่าห้องไม่ใช่นะครับ เอาเงินให้เงินเดือนพนักงานดูแลผู้จัดการคนที่ดูแลโรงแรมใช่ไหมอัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮ์ให้เราแล้วทั้งหมดอ่ะไม่ใช่อะไรเลยที่ไม่ใช่ของเรา นอกจากว่าหัวใจของเรานั่นแหละไม่พอ ถ้าไม่พอนี่เขาบอกว่างูตัวเล็กๆกลืนช้างเข้าไปตัวใหญ่ตัวหนึ่งยังถามอีกมีอีกไหมอย่างเนี้ยมันไม่พอสักทีหรอกจนกระทั่งเราเข้าหลุมฝังศพดินปุกปักโอเคจบทุกอย่างวันนั้นนี่ไม่ต้องการอะไรแล้ว
ในสังคมล้านนาผู้คนที่ร่วมกันอยู่ในแผ่นดินนี้นับ 720 กว่าปี มีคนที่อพยพเข้ามาตลอดตั้งแต่ยุคเก็บผักใส่ซ้าหรือตะกร้าเก็บข้าใส่เมืองจวบจนถึงปัจจุบันผู้คนจากทั่วทุกทิศก็ยังหลั่งไหลเข้ามาอยู่ในเมืองล้านนาอย่างบ่ขาดสาย ที่นี่มีความต่างทั้งชาติพันธุ์เผ่าพันธุ์ลัทธิศาสนาวิถีและวัฒนธรรม แต่ผู้คนแห่งที่นี่ก็อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข ต่างช่วยกันสร้างบ้านแปลงเมืองล้านนาของพวกเขาคือทัดเทียมกับภูมิภาคอื่นๆ และเป็นเช่นนี้มานานแสนนาน ชุมพลศรีสมครับพี่น้องครับเวลาผมไปเมืองปายนี่เลยผมจะชอบคุยกับคุณมูฮัมหมัดซอดิกนะครับหรือว่า
ครับครับ
คุณมาชิงนะครับก็เป็นลูกหลานชาวจีนยูนานนะครับเนาะ
คุณมาชิง ครับ
ซึ่งท่านได้อู้ค่อนข้างจะ ได้แง่คิดนะครับเนาะจริงๆแล้วเนี่ยเขา
ครับมี องค์ความรู้เนาะมีองค์ความรู้เออ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาบ่ต้องครอบครอง
เออ
ไอ้ทรัพย์สินอย่าง
คือมากมาย
คือมันมากมายแต่ทุกอย่างนั่นเปลี่ยนของเขาแล้วนะครับว่าเพราะว่าเขาจะนั่งเครื่องบินเขาก็มีสตังค์ไปจ่ายเหีย
<laughs> ใช่ใช่ใช่ครับ อืม ครับผมครับ
แล้วก็บอกว่าเขาจะไปนอนโรงแรม5ดาวโรงแรม5ดาวก็เป็นของเรา
ครับ ครับผมคนเขาแลกเปลี่ยนกันเนาะ
นะครับ แลกเปลี่ยนกัน
แล้วคือมันสมน้ำสมเนื้อเนาะ
และ
เออ
จริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นของเขาหมด
ครับ ครับ
ทำไมเขาต้องเอามันมาครอบครอง
ใช่ใช่
ทั้งที่เนี่ยเขาเป็นเจ้าของมันอยู่แล้วนะครับ
มาชาอัลลอฮ์ครับ
มนุษย์นะครับมีความต้องการแบบ
จะครอบครองให้ได้ทั้งหมด
จะครอบครองทั้งหมดนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกเลยว่านะจริงๆเขาเป็นเจ้าของอย่าไปนอนโรงแรมไม่เลยเขา
ครับผมครับอืม อืม อืม
ก็รู้แล้วเขาเป็นเถ้าแก่ใหญ่เขาไม่ได้เอาเงินไปเจ้าโรงแรมแต่เขาเอาเงินไปให้พนักงาน
ครับ ครับผมครับ
นะครับก็เป็น
ครับ
แนวคิดที่น่าสนใจนะครับพี่น้องครับผม
น่าสนใจครับ
ครับไปช่วงสุดท้ายนะไอ้เรื่องเนาะ
ครับครับครับ
หาร้านล้านนาวันนี้จะปาไปกินข้าวเฟินนะครับเนาะ
อ่าครับ
ข้าวเฟินข้าวแรมเฟิน
ไปไกลก่อน
เงินกับไก่ครับที่มัสยิดอันตะกวานะครับวันนี้วนแถวๆนี้นะครับเนาะ
อ๋อ วนอยู่แถวนี้ครับผมครับ
วนอยู่แถวๆนี้เราลองไปชมสกู๊ปนะครับว่า
ครับ
รูปแบบของอาหารมันจะเป็นยังไงนะครับผมไปชมครับผม
ครับผมครับ
ในชุมชนมุสลิมอันตักวา ซึ่งสังกัดอยู่ชุมชนบ้านวัดเกตเชียงใหม่ เป็นหนึ่งพื้นที่ที่มีความหลากหลายในเรื่องศาสนาวิถีวัฒนธรรมและชาติพันธุ์ ที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นคือความหลากหลายในเรื่องของอาหารการกินที่มีมากมายหลายอย่างให้ได้ลิ้มลองกัน วันนี้พามาชิมข้าวแลมเฟินหรือบางท่านเรียกว่าถั่วเฟิน เพราะทำมาจากถั่วลันเตา เป็นอีกหนึ่งอาหารที่มีวัฒนธรรมร่วมกับพี่น้องชาติพันธุ์ไทยใหญ่ที่สืบทอดต่อๆกันมาอย่างยาวนาน วันนี้เรามาเยี่ยมชมร้านอาหารนะครับวาลีถั่วเฟินนะครับ ซึ่งเป็นอาหารพื้นบ้านนะครับ อาหารจีนยูนานครับผสมผสานครับ พี่น้องไทยใหญ่นะครับ ก็เป็นอาหารที่น่าทานอย่างหนึ่งนะครับ ในชุมชนมัสยิดตักวานะครับ ก็อยากจะให้พี่น้องครับได้ชม ได้เห็นนะครับ ของแปลกๆใหม่ๆนะครับ ซึ่งบางท่านนะครับก็คงจะไม่เคยเห็นนะครับนะว่า อาหารประเภทนี้นะครับ มีฮาลาลที่มุสลิมสามารถทานได้เหมือนกันครับข้าวถั่วเฟินนะครับ ซึ่งมีหลากหลายเมนูนะครับ จะเป็นถั่วเฟินร้อน ข้าวเฟินเย็นนะครับเนาะแล้วก็จะเป็นข้าวซอยยำนะครับเนาะ ส่วน วันนี้นะครับก็จะมากินวันเตอร์เฟินกับวันเตอร์เฟิน ถั่วเฟินเย็นนะครับ ซึ่งเป็น ถือว่าเป็นอาหารสุขภาพนะครับที่ ย่านตะกวานะครับ ก็เป็นอาหาร วัฒนธรรมอาหารท้องถิ่นประเภทหนึ่งนะครับ ที่น่ากินนะครับเนาะ นี่ผมจะพาดูนะครับ ว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับเนาะ ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ รสชาติก็เปรี้ยวๆอร่อยหอมโอเคนะครับ ตอนนี้หมดแล้ว ข้าวแลมฟืนเป็นอาหารของพี่น้องชาวไทยใหญ่ไทยลื้อจีนยูนาน รวมถึงชาติพันธุ์อื่นๆ ที่เดินทางเข้ามาจากถิ่นฐานเดียวกัน คือทางตอนใต้ของประเทศจีน มีลักษณะแตกต่างกันไปตามวิธีปรุง แต่มีจุดร่วมที่เหมือนกันคือ ทำมาจากข้าวหรือถั่วที่ผ่านการโม่กรองและเคี่ยวจนเหนียวข้น ที่มาของชื่อข้าวแลมเฟินนี้มีหลายทฤษฎี เช่นเกิดจากการเพี้ยนเสียงมาจากว่าข้าวแรมคืน เพราะเมื่อทำแล้วต้องทิ้งไว้ข้ามคืนเพื่อให้ตัวแป้งเซ็ตตัว หรืออาจจะเพี้ยนมาจากชื่อว่าเหลียงเฟินอาหารจีนตระกูลหนึ่ง ซึ่งแป้งที่หั่น ให้เป็นเส้นๆแล้วราดด้วยน้ำมันพริกขั่วครับเอาเป็นว่าใครมีโอกาสที่เดินทางมาเชียงใหม่นะครับ มาในชุมชนมุสลิมอัตตะกวานะครับ ก็ลองแวะชิมอาหารแปลกใหม่นะครับ รสชาติ ถูกใจนะครับ เพราะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ รับรองบ่ผิดหวังครับผม ชุมพลศรีสมบัติรายงาน ก็หวังว่าพี่น้องนะครับคงจะชอบอกชอบใจนะครับเนาะเพราะว่าผมพาไปกินข้าวรำเฟินนะครับเนาะ
ครับ ครับครับ
ข้าวรำเฟินเนี่ยก็จะเป็นอาหารในกลุ่มของไทยลื้อไทยใหญ่นะครับแล้วก็จีนยูนานนะครับ
ครับ ครับ
ที่มันมีวัฒนธรรมการกินอยู่ร่วมกันนะครับเนาะของคนและแต่วัตถุดิบหรือการปรุงเนี่ยครับมันอาจจะมีความแตกต่างกัน
ครับ ก็ ตามรสชาติของคนชอบเนาะ
ตามรสชาติของคนชอบนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับอาหารพวกนี้นะครับถ้าเขา
ครับ มันโซนเหนือมันนี่หมดเลยมั้ยตัวครับผมเนาะ
ครับผม ถ้าเขามาทางโซนเหนือโซนล้านนานะครับเอาก็จะ
โซนล้านนาครับผม แล้วแต่จีนมาเนาะอย่างว่าเนาะ
ได้ลิ้มรส
ริมรส
ได้ชิมสิ่งเหล่านี้นะครับเนาะ
ครับผม ครับ
ซึ่งก็อินชาอัลลอฮ์นะครับถ้าหากว่าได้มีโอกาสเจออาหารแปลกๆใหม่ๆนะครับ
มันมีทั้งคำว่าวิถีและภูมิปัญญาเนาะ
ครับผมครับ
แล้วก็เลียนแบบกันมาปรับเปลี่ยนตามอรรถรสที่คนต้องการเนาะตามพื้นที่พื้นเพ
ครับผมก็มีโอกาสถ้าท่านใดอยู่ทางภาคใต้ภาคกลางนะครับภาคอีสานนะครับผมจะพาไปชิม
อืม มาบอกกันเนอะจะไปจีนเนาะ <laughs> มีหลายที่แล้วตัวเนาะ
เรามีหลายที่ครับอาหารแปลกๆเนาะ
ครับมีหลายที่ครับ แปลกๆครับ
ยิ่งการบ้านฮอยิ่งเยอะน้อยเลยเนาะ
ใช่ครับอาหารฮาลาลเลยครับผมเนาะ
การบ้านฮอก็ครับผม ก็ได้นำเสนอพี่น้องที่ผ่านมาแล้วนะครับเนาะ
ครับครับอืม
ครับพี่น้องครับในสังคมณปัจจุบันนะครับเราก็จะเห็นนะอย่างที่เราไปนะครับการประสานงานการทำงานกับองค์กรภาครัฐกับภาคเอกชนต่างๆนะครับ
ครับ ครับครับ
ว่าจะเป็นกลุ่มนักพัฒนานะครับเนาะถ้าว่าเรามีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมมีโอกาสเข้าร่วมโครงการเขานะครับ
ครับ ครับ
มันก็จะเป็นการ ดึงองค์ความรู้นะครับเข้ามาในชุมชนมากเลย
ใช่ใช่ ครับความรู้เนาะศักยภาพในการเสริมพัฒนาเนาะศักยภาพในการที่จะลดต้นทุนงบประมาณต่างๆครับผมครับ
ครับผม ครับผม ครับเราก็จะเห็นนะท่านสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเรานะครับเนาะ
ครับ สลามครับ ครับ
เวลาจับเฉลยได้นะท่านมักจะถามเฉลย <laughs> ว่าท่านมีความรู้อย่างพ่อง หลายๆคนก็บอกว่าถ้าท่านมีความรู้เนี่ยสอนเยาวชนของท่านสอนเด็กของฉันได้10 คนฉันปล่อยให้ท่านเป็นไทยเนี่ยครับเราจะเห็นว่าไอ้ความสำคัญของเรื่องความรู้นะครับนบีไม่ได้ปิดกั้นนะว่าไอ้ความรู้จะต้องมาจาก
ครับใช่ คนของเขาอย่างเดียว
คนของเขาอย่างเดียวแต่นบีเปิดกว้างนะครับในเรื่องของการรับความรู้ต่างๆนานานะครับเนาะ
ครับครับ ใช่ใช่ มันย้อนให้เราเห็นว่านบีนั้นเป็นผู้ทรงเมตตาเนาะเป็นคนที่รู้แล้วว่าจะช่วยเหลือจะแบ่งเบาจะผ่อนปลนกันอย่างใดแต่ว่าดึงองค์ความรู้ของเพิ่นมาเนาะเอาเพื่อเป็นประโยชน์เพื่อรู้สึกภาคภูมิใจในการที่สมมติว่าจะปล่อยไทยว่าเป็นทาสปล่อยทาสหรือว่าอะไรอย่างนั้นแต่ก็รู้สึกฉันมีประโยชน์อ่ะเพราะนั้นมันทำให้เขารู้สึกว่าฉันอยากจะอยู่ในอิสลามเลยครับ
ครับ ครับผมครับ ครับ ครับ ดังนั้นมุสลิมก็มีอาจารย์ที่ไม่ใช่เป็นมุสลิมก็เยอะแยะนะครับเนาะ
อืม เยอะแยะครับเยอะแยะครับอืม
มันมีมากมายนะครับ
ครับครับ
เราจะไปซีเรียสเราจะไปตึงเครียดลงไปนะครับในส่วนของเยาวชนเนี่ยเลิศที่เราทำกิจกรรมมานะครับไปเลิศมองอะไรว่าเราจะส่งเสริมเยาวชน
ครับครับ อืม ครับ
ยุคปัจจุบันนี้อย่างไรเนื่องจากเยาวชนตอนนี้ครับอย่างมาเฮียนฟัดดูอีนเนี่ยเขาจะเห็นปัญหาแล้วว่าเฮ้ยละอ่อนเนี่ยพอจบป.6
ครับ ใช่
มาแล้วปุ๊บมันก็รู้สึกว่ามันจะโตแล้วมันมาเรียนฟัดดูอีนแล้ว
อืม
ไอ้เลิศมองอย่างไรกับปัญหาเยาวชนว่าเราจะสร้างเยาวชนยุคใหม่นี่เรามองอย่างไรครับในมุมมองของเราครับ
ครับ ครับในมุมมองของเขาคือง่ายๆคือแบบว่าสร้างความต่อเนื่องเนาะครับผมเนาะว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนาะโดยเฉพาะเรื่องการศึกษาการที่จะเป็นวัคซีนหรือการจะบ่มเพาะต้นกล้าเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องมีการสอดส่องดูแล
ครับ ครับ
การเอาใจใส่เนาะการมุ่งมั่นตั้งใจเนาะในยุคใหม่ๆเพื่อว่าบริการจัดการเนาะยุคนี้ก็คือหมายความว่าเราต้องมีเป้าหมายที่เขาชัดเจนในเรื่องของอะไรอย่างในเรื่องขององค์ความรู้สู่การปฏิบัติ
ครับ ครับผม
เมื่อองค์ความรู้สู่การปฏิบัติแน่นอนนะครับมันจะซึมซับตอกย้ำเน้นย้ำอยู่ตลอดเวลาสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับที่มันจะเป็นสาระสำคัญที่ทำจะได้ให้เยาวชนเข้มแข็งก็คือคำว่าต่อเนื่องครับผมครับ
ครับผมเปิดเวทีที่เขาได้แสดงออกนะครับเนาะ
นี่คืออีกเวทีครับผมครับ
ครับอันนี้ก็เปิดเวทีเปิดกิจกรรมอย่างที่เขาได้ทำเพื่อโอกาสเขาได้แสดงศักยภาพของเขานะครับเนาะ
ครับ ใช่ครับครับ ครับ ครับ
วันนี้พอเด็กเยาวชนเข้ามาพวกเขาก็บอกเขาเป็น
<laughs> ครับ
เด็กๆมันเข้ามายุ่งทำไมเนี่ยบางที
เด็กๆครับครับ แล้วเขาก็คิดว่าในเครือข่ายสื่อเขาตอนนี้เขาก็พยายามจะดันเยาวชนเขาเรื่องของผู้สูงวัยเนาะการเยี่ยมเยียนชุมชนเนาะการทำคลิปการเข้าไปลงคุกเนาะไปคุกคีเนาะไปดูวิถีของเปิ้ลไอ้อย่างเปิ้ลสักวันสองวันไอ้อย่างไรชาลอนเนาะคงจะมีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนอยู่ครับไปโตครับผมครับ
ครับ ครับผม ครับ ครับผม ครับจริงๆแล้วนะครับมายังเยาวชนแน่นายเลยเนาะ
ครับ
เยาวชนเนี่ยกับไอ้ผู้สูงอายุเนี่ยเขาจะคือเขา
ครับ
เชื่อมประสานกันอย่างไรนะครับเนาะ
ใช่ครับครับ
เนี่ยในไอ้เยาวชนเขาเนี่ยจะไปดึงองค์ความรู้นะครับจาก
องค์ความรู้ครับผม
ผู้สูงอายุนะครับ
ใช่ใช่ครับ
เอาเริ่มตั้งแต่ เขาเริ่มตั้งแต่ประวัติชุมชน
โอ้โหได้เยอะมากเลยครับผมครับใช่
เนาะ น้อยแล้วเนาะประวัติชุมชนแล้วก็แผนที่คนเก่ง
ครับ ใช่ใช่แผนที่คนดีเนาะเออ
นะครับเพื่อเขาทำไปอย่างไรนะครับ แผนที่คนดีปักหมุดกันไปแล้วก็ค้นหาดูว่า
ครับผมครับ ใช่ผมกับมา อืม
คนดีที่จะมาเป็นแบบอย่างสำหรับชุมชนเนี่ยมันมีบ้างใด
คือไขเนาะคือคนใดเนาะ
คือใครครับผม
แล้วมันดีตรงไหนดีแบบไหนอย่างใดโอ้โหศักยภาพเรานี้ถ้าดึงได้เค้นออกมานี่ผมว่าจริงๆแล้วอัลลอฮฺสลาคือทุกอย่างมันเป็นฟันเฟืองเนาะในการที่เราจะเอาคนหนึ่งคนใดมาเนี่ยแน่นอนครับทุกคนเป็นคนดีหมดครับผมแต่ดีด้านใดด้านหนึ่งครับผม
ครับผม ครับ ครับ ครับผม ครับมันก็จะเป็นการลดช่องว่างระหว่างวัยเข้าไปตัวเองนะครับเนาะ
ครับผมฮิกบะสำคัญมากเลยครับ
ครับแล้วก็มันก็จะเห็นว่ามันคนรุ่นหนุ่มรุ่นสาวเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างจะทิ้งประวัติศาสตร์นะครับแม้กระทั่งประวัติศาสตร์อิสลามประวัติศาสตร์ชุมชนนะครับ
ครับ ครับ <laughs> หลักเง่าเนาะ
เอาบ่ฮู้จักรากเหง้าของตัวเก่าเลยนะครับเนาะ
<laughs> ใช่ครับผมครับ
นี่สำคัญนะครับถ้าหากว่าวันนี้เอาบ่ฮู้จักว่าบรรพชนเรามาอย่างไรนะครับรักษาอิสลามไว้ยังไงนะครับนะอันนี้คือปัญหาแล้วครับผม
ครับ ครับครับครับ อืมครับ ครับ
แม้กระทั่งว่าประวัติศาสตร์ อิสลามเขาก็ยังไม่เข้าใจเลยเขาเริ่มต้นจากประวัติศาสตร์ชุมชนใน
อืมใช่ใช่ อืม
กลุ่มของบรรพชนพวกเรานะครับว่าเขามากับอิสลามแล้วเขารักษาอิสลามส่งต่อมาถึงเราอย่างไร
ครับผม ครับผมมันจะได้ย้อนกลับไปแหมเนาะไปถึงมิติของเยาวประวัติศาสตร์โดยบุคตัวกับตำนานเนาะการฮิจเราะห์การอพยพเนาะหรือว่าการขับเคลื่อนเคลื่อนที่มาสู่ดินแดนแห่งปัจจุบันครับผม
นะครับ ครับผม ครับ ครับผม ครับผมก็ฝากเรื่องราวนี้นะครับไปช่วยกันเก็บไปคิดนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเอานำสู่การปฏิบัติได้เขานำสู่การปฏิบัติครับผม
ครับ ครับ ครับ
วันนี้ก็คงต้องลาพี่น้องด้วยเวลากับเพียงแค่นี้ครับไปเลิกผมจุดาแล้วครับผม
ครับผมครับ ครับในช่วงสุดท้ายของรายการวันนี้ขอได้กล่าวดุอาในช่วงเวลาของอีดอัตฮาวันนี้ก็คือตะกับบะวัลลอบินนาวะบินกุมครับผมขอรับตอบแทนการงานที่ดีแก่เฮาและแก่ท่านตัวเองครับผมครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
يا الله يا رحمن يا رحيم.